ZAAB TODAY
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ZAAB Today นี่สดใสมาเลยนะคะวันนี้วันอังคารเราจะเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะบ่ายสองนิดๆแบบนี้แหละค่ะ
อือหือ วันนี้สดใสมากๆ
ทางช่องเก้ากดสามสิบนะคะ
ใช่ค่ะนะคะ หรือว่าจะเข้าไปดูสดๆ พร้อมๆกันนะคะ ผ่านทาง Facebook Live ด้วยก็ได้นะคะ เก้า เอ็ม คอร์ด
ใช
และอีกหนึ่งช่อง่ทาง TikTok เราก็พลาดไม่ได้เหมือนกัน ไปดูคลิปย้อนหลังนะคะที่
อืม ค่ะ
on air ในรายการของเรานะคะ ที่ TikTok Z Today Z แล้วก็ A สองตัวนะจ๊ะ
นี่
อย่าลืมนะคะแม้วันนี้สองสาวของเรา
ใช่แล้วนะคะอย่าลืม ใช่ วันนี้ต้องมาเจอสองสาว เพราะว่าพิธีกร
<laughs>
คนอื่นๆเนี่ยเขาไม่อยู่เลยนะคะ พี่มิว
ค่ะ
พี่กอล์ฟ แล้วก็พี่เต๋อนะคะ พี่ผู้
พี่บูด้วยติดภารกิจ
อ่าเราสองคนก็เลยขอยึดรายการในวันนี้นะคะแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ยังคงมีเรื่องราวร้อนๆ ทั้งในเรื่องของโซเชียลต่างๆเนี่ยเอามาอัปเดตกัน ข่าวแรกวันนี้ก็ต้องตามกันหน่อยค่ะ
อ่า
กับสถานการณ์น้ำท่วมที่น่ากังวลมากๆเลยนะคะ
อืม ค่ะนะคะ เราติดตามวันต่อวันเลยนะคะสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในเชียงราย
ใช่ค่ะ
หรือว่าจะเป็นทางฝั่งของอีสาน
ค่ะ
ที่บึงกาฬหนองคายนะคะ มารอบนี้ขึ้นไปที่เหนืออีกแล้วค่ะ ที่จังหวัดพะเยานั่นเองนะคะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเนี่ยตีสี่
ค่ะ อืม ยังนอนอยู่เลยอะ
ยังนอนอยู่เลยนะคะดูสภาพนะคะน้ำเนี่ย
อืม โอ้โฮ
น้ำท่วมเป็นน้ำป่า เพราะฉะนั้นน้ำป่าเนี่ยมันก็จะเป็นน้ำที่มาแรงมาเร็ว
ค่ะ ความไหลของน้ำก็คือมาเร็วและมาแรงมากๆ ดูสิคุณผู้ชม
ใช
ท่วมขึ้นสูงเร็วมากๆเลยอะ
่ ดูนะดูดูความสูงเทียบกับระดับรถที่จอดท่วมอยู่เนี่ยนะคะ
โอ้โฮ ค่ะ
คือทั้งวันก่อนหน้านี้เนี่ยฝนมันตกมาต่อเนื่องแล้วล่ะ แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีน้ำป่าไหลหลากมาแบบนี้นะคะ บริเวณที่เกิดเหตุที่ท่วมหนักๆเลยเนี่ยอยู่บริเวณด้านหน้ามหาวิทยาลัยพะเยานะคะ ด้านตะวันตกนะคะ แล้วก็ผู้ที่พอจะรู้ตัว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้องๆนักศึกษา
ค่ะ
ตีสี่ยังนอนๆกันอยู่เนี่ยนะ
อืม
รู้ตัวหลายคนก็สามารถออกไปได้ แต่บางคนไม่ทัน
ค่ะ
เอ้ามันขึ้นมาจวนตัวแล้วอะขึ้นไปหนีน้ำบนหลังคา
ค่ะ อ้อ
หลังคาที่พักจนถึงเช้า
นี่ไงเราก็จะเห็นภาพนะคะชาวบ้านรวมถึงน้องๆนักศึกษาเนี่ยก็ต้องหนีน้ำขึ้นไปอยู่บนหลังคาแบบนี้
โอ้
เพราะว่าออกไปไหนไม่ทันแล้วอะ
ใช่ค่ะนะคะ
รถยนต์ที่เราได้เห็นไปเมื่อสักครู่ก็คือจมน้ำไปแล้วอะขับไม่ได้อะ
เนี่ย อืม เนาะ
อืม
ที่มีชั้นสองเนี่ยก็ยังพอจะเบาใจได้นะขึ้นไปอยู่บนชั้นสองนะ
ใช่
แต่บางคนไม่มีชั้นสองไง ก็ต้องไปอยู่บนหลังคาแบบนี้เป็นผู้
อะ ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เลยอะ
ผู้ประสบภัยอะค่ะ
อืม
ขึ้นมาได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ที่น้องฝนพูดถึงรถจักรยานยนต์เอ่ย รถยนต์เอ่ย
ค่ะ
บางทีมันไม่ท่วมอยู่กับที่นะ
ค่ะ
มันไหลไปกับน้ำป่า
ไหลไป ไหลไปตามน้ำไปแล้ว
เออไม่รู้ว่าจะได้คืนหรือเปล่าด้วย
อืม โอ้โห ดูสภาพคุณผู้ชม
อื
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช้าวันนี้เองนะคะ
ม
ที่จังหวัดพะเยาค่ะ
ค่ะ
อื้อหือ
ล่าสุดเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปให้การช่วยเหลือเต็มที่นะคะ น้องๆที่ได้รับบาดเจ็บบางรายก็อาจจะมีบาดแผลนะคะ จากที่กระแสน้ำพัดเอาสิ่งของมาโดนกระทบกระแทกตัวเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ก็นำส่งโรงพยาบาล เรื่องของอาหารการกินเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ดูแลให้พร้อมสรรพด้วยเหมือนกัน ดังนั้นก็ฝากไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ
ค่ะ
ให้สบายใจได้ไม่ต้องกังวลนะคะน้องๆปลอดภัยดี
อืม
มีข้าวกิน มีบ้านให้นอนกันทุกคนนะคะ
ค่ะ ค่ะ นี่ ช่วงนี้สถานการณ์อัปเดตตอนนี้คือน้ำลดแล้ว
อืม ค่ะ
น้ำลดลงแล้วนะคะ ที่บริเวณที่ท่วมที่พะเยานะคะ แต่ว่าก็ต้องมีการ big cleaning แหละ เพราะว่าน้ำป่าคุณผู้ชมเขาไม่ได้ไหลมาแค่น้ำนะ
อืม อา
มันมาพร้อมทั้งโคลนทั้ง
ค่ะ
เอ่อซากกิ่งไม้ต่างๆ
เศษไม้อืม
ก็จะลอยมาพร้อมกับน้ำด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือกำลัง big cleaning กันอยู่นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับ
ให้กำลังใจ
เอ่อ พี่น้องที่จังหวัดพะเยากันด้วย
ถูกต้องค่ะ
นะคะพี่เกม ส่วนข่าวต่อไปนี่ก็ต้องมาอัปเดตกันหน่อย ก็เป็นข่าวร้อนๆในโซเชียลของเราเหมือนกัน
อืม
คือเป็นเรื่องราวที่เราคิดว่ามันมีอยู่จริงเหรอ หรือว่ามันเรื่องจริงยิ่งกว่านิยายอ่ะ
ทำไมอะคะ
คือมีการสลับลูกกันเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
โอ้เรื่องใหญ่มากๆ
ใช่แล้วค่ะ เป็นเรื่องราวที่จริงๆแล้วก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆด้วยนะคะ ก็คือเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่ทำให้ครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนี่ยแทบช็อกเลยค่ะ
เออ
เพราะว่าลูกแรกเกิดถูกสลับตัวที่โรงพยาบาล ทำให้ต้องเอาลูกคนอื่นน่ะมาเลี้ยงสองวันเลยนะพี่เกมแล้วลูกของเราก็ไปอยู่ที่อกพ่อแม่คนอื่นสองวันเหมือนกันคุณผู้ชมลองคิดภาพตาม
อืม มันไม่ เออไม่ควรจะเกิดขึ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ควรมีอะไรผิดพลาดเลยในเรื่องนี้
ไม่ควรจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นจริงๆ และโชคดีมากๆ
อืม
ที่คุณพ่อเขาจับสังเกตได้ เพราะคุณพ่อเขาแอบถ่ายรูปลูกไว้ตั้งแต่เกิดเลย
ทำ ทำไมต้องแอบถ่ายน้องฝน
แอบถ่ายเพราะว่าปกติแล้วในห้องอภิบาลต่างๆ เด็กแรกคลอดเนี่ยเขายังไม่ให้ถ่ายภาพอ่าแต่ว่าคุณพ่อเขาแอบถ่ายเอาไว้แชร์เอาไว้เพื่อจะส่งไปให้ญาติๆได้ดูกันแต่นี่แหละค่ะก็เป็นความโชคดีของครอบครัวนี้
อืม เป็นกฎของโรงพยาบาล อืม
ถ้าหากว่าคุณพ่อไม่ได้ถ่ายรูปลูกเอาไว้ก็คงจะไม่ได้เห็นถึงหน้าตาที่เปลี่ยนไปของลูกเขาอ่ะเรื่องราวนะคะก็เกิดขึ้นนะคะ
นั่นน่ะสิ
โดยที่คุณพ่อเขาเล่าค่ะว่าภรรยาได้คลอดลูกสาวเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าลูกมีอาการหายใจเร็วค่ะจำเป็นต้องแยกห้องกับคุณแม่ไปอยู่ห้องอภิบาล คุณหมอก็เลยต้องให้ยาฆ่าเชื้อ เจ็ด วันที่โรงพยาบาลเนี่ยก็สามารถเยี่ยมได้ตั้งแต่ หกโมงเย็นถึง สองทุ่มนะคะ พอวันที่ สิบสอง สิงหาคมค่ะ ทางคุณพ่อแล้วก็ทางภรรยาเนี่ยก็ไปเยี่ยมลูกสาวที่ห้องอภิบาลตามปกตินะคะ ซึ่งคุณพ่อเขาบอกนะว่ามันเป็นกฎของโรงพยาบาลแหละว่าห้ามถ่ายรูปลูกนะคะ
อืม
แต่ว่าก็แอบถ่ายเอาไว้เพราะว่าอยากจะส่งให้ญาติๆดูค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไป เยี่ยมตามปกติทุกวันนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปลูกเก็บไว้ทุกๆวันเลย กระทั่งวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมค่ะ ไปเยี่ยมลูกแล้วเห็นว่า เอ๊ะ หน้าตาของลูกผิดปกติไปจากเดิมนะ จากปกติอ่ะลูกของเขาอ่ะเป็นผู้หญิงผมยาวกลายมาเป็นผมสั้น
อา
จากที่มีคิ้วอ่ะคิ้วหายไปไหนล่ะนะถ้าเทียบนะเด็กสองคนนี้นะคะ
เออจริง
ตามตามภาพนี้ก็จะเห็นถึงความแตกต่างเลยนะคะ
อืมๆ ๆ
ป้ายชื่อที่ข้อมือซ้ายกับขวาขาขวาเนี่ยก็หายเสื้อผ้าผ้าขนหนูก็ไม่ใช่ของลูกตนนะคะ
ค่ะ เออแปลก
พอสอบถามไปทางโรงทางโรงพยาบาลแล้วก็ถามพี่ๆพยาบาลนะคะ ก็บอกว่าป้ายชื่อเนี่ยก็อาจจะมีการหลุดหายตอนอาบน้ำหรือเปล่าเสื้อผ้าในกล่องก็อาจจะมีการสลับกันได้
อา
ตอนนั้นพยายามก็จะมองแบบรอบๆดูนะว่าเด็กๆในห้องอะค่ะมีการสลับตัวหรือเปล่า แต่มีเด็กต้องเอ็กซเรย์ก็เลยต้องออกจากห้องนั้นไปก่อน ก็เลยไม่ได้ไม่ทันสังเกตอะไรมากมาย
อืม ๆ
พอวันที่ สิบแปด สิงหาคมค่ะ ลูกครบกำหนดให้ยาฆ่าเชื้อวันสุดท้ายแล้วก็แน่นอนค่ะ ก็จะรับลูกกลับบ้านละนะคะ ก็มานั่งมองหน้าพิจารณาลูกดีๆนะคะ ว่าเอ๊ะมองไปมองมาก็รู้สึกว่าไม่ใช่ลูกสาวของตน
อืม
รู้สึกว่าตอนนั้นน่ะสับสนมากๆเลย ก็เลยเปิดรูปที่ถ่ายเก็บเอาไว้อะค่ะพี่เกม
อืม
ดูแล้วก็พิจารณาแล้วก็เทียบกับตัวจริงอะว่าเอ๊ะมันก็ไม่เหมือนจริงๆนะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะยังติดใจ
พอวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะคะ ก็เลยตัดสินใจค่ะ ไปที่โรงพยาบาลก็บอกเลยนะว่า สงสัยว่าเด็กที่พากลับบ้านเนี่ยอาจจะไม่ใช่ลูกสาวของตนนะคะนี่แล้วก็ทางโรงพยาบาลก็การันตีหรือว่าแน่นอนค่ะก็อยากจะให้ทางโรงพยาบาลการันตีว่าให้เราสบายใจหน่อยว่ามันไม่น่าจะเป็นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะใดๆก็ตามโรงพยาบาลเขาก็บอกว่าลูกของคุณพ่อไม่เหมือนเด็กคนอื่น
เออ อือๆ ๆ
คือลูกของคุณพ่อนี่ต้องให้ยาฆ่าเชื้อเจ็ดวันไงที่ข้อมือก็อาจจะมีรอยช้ำจากการถูกเจาะเลือดนะคะแต่ว่าเขาก็สังเกตดูแล้ว
เออ ไปดูแล้ว
อ่ะก็มีรอยจริง จึงถามไปอีกว่าแล้วผมที่สั้นลงล่ะปกติที่แรกคลอดมาคือผมยาวเลยแล้วคิ้วที่หายไปล่ะ
อืม ยาวเลยเออ
นางพยาบาลเขาก็บอกว่าเด็กแรกคลอดเนี่ยอาจจะมีการแบบหน้าเปลี่ยนไปบ้าง
เออ มันก็ ก็มีคนพูดแบบนั้น
หน้าเปลี่ยนไปบ้างอะไรเงี้ยคือเด็กแรกคลอดคือจะเปลี่ยนทุกวัน
ก็มีคนพูดแบบนั้น แต่แต่แต่คิ้วก็ไม่น่าจะโล้นไปแบบนั้นน่ะ
อ่ามีคนตั้งข้อสังเกตซึ่งคุณพ่อคุณแม่เขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าอ่ะจากคิ้วที่มีทำไมหายไปอะไรประมาณนั้นนะคะคือเรื่องนี้เขาก็ค้างคาใจของคุณพ่อคุณแม่นานมากๆเลยแล้วก็วันที่
อืม
ยี่สิบ สิงหาคมนะคะก็เปิดให้เพื่อนๆดูเลยว่ายังไงคิดยังไง
คนอื่นคิดเห็นยังไง
พิจารณายังไงเหมือนไหมหรืออะไรยังไงไหมนะคะแล้วทางเพื่อนๆเขาก็แนะนำค่ะว่าลองไปตรวจ
อืม ๆ
ดี เอ็น เอ ไหมเพื่อความสบายใจของตัวคุณพ่อคุณแม่เองด้วย
เออจริง
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางออกที่ดีมากๆในการหาคำตอบนะคะเช้าวันที่
ใช่ๆ ๆ
ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมค่ะก็เลยรีบพาลูกแล้วก็ภรรยาไปตรวจ ดี เอ็น เอ ไปตรวจเลือดกันที่โรงพยาบาลเบื้องต้นค่ะก็พบว่าเด็กเป็นเลือดกรุ๊ป บี นะคะ
อา
ซึ่งคุณพ่อเนี่ยกรุ๊ป เอ บีคุณแม่กรุ๊ป
อืม
A อ่ะก็รู้สึกเอะใจละ
ค่ะ เอ๊ะใจนิดหนึ่งก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะเป็น
อืม ก็มีความใช่แล้วนะคะคือเขาก็รู้สึกเอะใจขึ้นมาแล้วก็สงสารแหละว่าถ้าหากว่า
บี ได้ อืม แต่ก็ยังแปลกอยู่ดี
เออมีการแบบผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นไหมคุณพ่อเขายังแบบไม่แล้วใจ
เนาะ ตรวจ ตรวจเลือดนะยังไม่พอ
อา ตรวจเลือดยังไม่พอต้องไปตรวจดี
ขอดี
เอ็นเอเพื่อความชัวร์นะคะ
เอ็นเอ ดีกว่า
ทางโรงพยาบาลเขาก็เลยเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ก็ต้องมีการจัดหาตรวจ ดี เอ็น เอ กัน แล้วก็ไปตามหาจนเจอนะว่าเด็กที่ถูกสลับไปเนี่ยอยู่ที่ไหนหรืออะไรยังไงต้องมีการตรวจตรวจนะคะว่า
อ๋อ
อ่า เขาไปอยู่ที่ไหนแล้วว่าเขาไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลนะเนาะอืมซึ่งอ่า
อืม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 
ตรงนี้นะคะก็โชคดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ที่เขายังสามารถตามเจอ
ตามเจอเดชะบุญ
เติมใช่ แล้วพอตามเจอคือเขาเช็คจากลักษณะของวันที่คลอด
ค่ะ
แล้วก็ลักษณะอาการต่างๆ สโคปให้มันใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา
อืมอืมอืม ใกล้เคียงกันมาก
ใกล้เคียงที่สุด แล้วก็ไปตามจนเจอนะคะ แล้วก็ อ่า ในระยะเวลา สอง วันเนี่ยแหละค่ะ ก็รู้สึกว่าใจหายแล้วนะ สอง วันอ่ะหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่เนาะ
อืมอืม
แล้วก็ตามมาเจอเสร็จปุ๊บ ก็มีการตรวจ ดี เอ็น เอ กัน ปรากฏว่าสลับตัวกันจริงๆ พี่เกม
อืม แล้วที่น่าสงสัยก็คือตัวของฝั่งคุณพ่อคุณแม่ที่สลับเอาลูกไปเนี่ยนะ
นี่ ค่ะ
ขออนุญาตนิดนึงว่าเป็นเป็นเป็นชาวเมียนมาเป็น
เป็นชาวเมียนมาใช
เป็นชาวเมียนมานะคะแล้วก็ตัวของ
่
คุณพ่อคุณแม่เป็นเลือดกรุ๊ป
ค่ะ เป็นเลือดกรุ๊ป อาร์ บี
บี ไปเลยใช่ไหมคะทั้งสองคนเนี่ยเลือดกรุ๊ปเดียวกัน
ใช่ค่ะ ใช่แล้วเป็นเลือดกรุ๊ปบี
ซึ่งลูกที่
ทางบ้าน
ทางบ้านแล้วลูกที่คลอดออกมาไม่น่าจะเป็นเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเป็นกรุ๊ปเอ
อืม เอบีใช่
บี แต่เด็กตรวจออกมาแล้วเป็นเลือดกรุ๊ป เอ บี
ใช่แล้ว
เออ
อืม
ทีนี้ถ้าไปยิ่งไปตรวจ ดี เอ็น เอ ยิ่งชัดเจนใหญ่เลย
ใช่แล้วค่ะ
แหม
ก็ตามมาจนเจอค่ะ สองวันหัวอกพ่อแม่นะก็ใจสลายเหมือนกันนะ
โอ้โห
ในที่สุดก็โล่งใจ ทีนี้ทางด้านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครก็กล่าวว่าผลของการ อ่า ตกลงต่างๆ ทางโรงพยาบาล ทางโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ ก็จะมีการดูแลค่ารักษาพยาบาลของเด็กทั้งสองคน จนกระทั่งอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะคะ ก็จะเป็นการ
อืม
รับผิดชอบในเบื้องต้นแบบนี้นะคะ แล้วก็
แหม
อาจะมีการให้เงินเยียวยานะคะ ครอบครัวละ หนึ่งแสน บาทด้วยนี่นะคะ ก็เป็นการตกลงกันได้อย่างลงตัวทั้งสองครอบครัวแล้วก็ทางโรงพยาบาลด้วย
ค่ะ แหม
ทางโรงพยาบาลก็มีการแถลงขอโทษกันไปนะคะ
ค่ะ
อืม
คุณพ่อเนี่ยบอกนะคะว่าเหตุการณ์คลี่คลายแล้วก็จริงถามว่าดีใจไหมเนี่ย ก็คือไม่ได้จะรู้สึกว่าดีใจแต่รู้สึกว่าอ่ะก็ก็ยังดีที่ถือว่าเราเนี่ยได้ลูกกลับคืนมาดีมากๆแล้วนะคะส่วนที่ว่าจะมาชดเชยรักษาดูแลลูกไปจนถึงอายุยี่สิบปีเนี่ย
ค่ะ ใช่แล้ว อืม
อันนั้นก็คือแล้วแต่อาการเจ็บป่วยของลูกในอนาคต
ใช่แล้วคือสิ่งที่ความเป็นพ่อแม่นะ
อืม
เท่าที่ฝนแบบเข้าใจเขานะ ก็คือว่าแค่ได้ลูกกลับคืนสู่อ้อมกอดพ่อแม่
อืม
เท่านี้เขาก็ไม่ต้องการอะไรแล้วอะ ฝนว่าอย่างนั้นนะ
นะ
อืม
เขาบอกเลยนะว่าเกือบแล้วลูกเนี่ยเกือบไปอยู่ที่เมียนมาแล้วอะถ้าเกิดว่าไปอยู่ที่เมียนมาจะตามกันยังไงก่อน
อืม ใช่นะคะ
อืม นะเอาเป็นว่าเรื่องแบบนี้ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ก็ลอง ติดตามความคืบหน้านะคะว่าความผิดพลาดเกิดจากอะไรเป็น
อืม
human error หรือเปล่าการทำหน้าที่เป็นอย่างไรนะคะซึ่งทางโรงพยาบาลเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปมีการตรวจสอบภายในกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ อืม ได้ค่ะพี่เกม ค่ะ
อ่ะไปดูกันต่ออีกหนึ่งข่าวอันนี้ก็สลดใจมากๆเลยนะคะเพราะว่า
ค่ะ
มีการ
โอ้โฮ
เรียกว่า หัวหน้างาน
ค่ะ
นะคะไม่ให้ลางาน
อืม
แล้วก็ขอใบรับรองแพทย์ถ้าหากว่าคุณจะลางาน
ค่ะ
กลายเป็นว่าจากใบรับรองแพทย์กลายเป็นใบมรณบัตร
โอ้โฮ สะเทือนใจนะเอาจริง
สะเทือนใจมากๆเลยนะคะเหตุการณ์นี้เป็นกระแสมากๆเลยค่ะเพราะว่า
อืม ค่ะ
ในเพจนะคะของหนุ่มสาวโรงงานที่สมุทรปราการเนี่ยเขาได้มีการขึ้นโพสต์เลยนะคะเนี่ยเห็นไหมขอใบรับรองแพทย์ หยุดหลายวันต่อกัน
ค่ะ
อันนี้คือเป็นข้อความที่เข้าใจว่าน่าจะเป็นหัวหน้างานอะ
ค่ะ
โพสต์นะขอใบรับรองแพทย์ด้วยนะคะหยุดหลายวันแล้วก็ยังหยุดต่ออีกหลายวันอีก
หยุดต่อหลายวันอีก อือฮึ
แล้วเจ้าของโพสต์ก็เลยบอกว่าเป็นไงล่ะจากใบแพทย์ น้องต้องส่งใบมรณะเลยนะ
โอ้โฮ
อืมนะคะเป็นข้อมูลนะคะอ้างอิงค่ะจากเพจ Spotlight บางปูนะคะที่เปิดเผยถึงไทม์ไลน์การเสียชีวิตของพนักงานสาวท่านหนึ่งที่ทางเพื่อนร่วมงานเนี่ยก็ได้ไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะลองไล่เรียงตามนี้นะคะ
ค่ะ
พนักงานน้องที่เสียชีวิตเนี่ยชื่อว่าน้องเมย์อายุประมาณสามสิบปีนะคะเป็นคนสุโขทัยทำงานในนิคมบางปูก่อนหน้านี้เธอไม่เคยมีประวัติการลางานเลย ต่อมาวันที่ห้ากันยายนเธอไม่สบายไปโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะก็รักษาตามสิทธิประกันสังคมไม่ได้นอนรักษาตัวนะคะหลังเป็นลำไส้ใหญ่อักเสบนอนรักษาตัวอพอมีการวินิจฉัยนะคะว่าลำไส้อักเสบอาการมันเหมือนจะหนักขึ้นนะคะก็เลยขอแอดมิดก็รักษาตัวที่โรงพยาบาลเนี่ยห้ากันยายนถึงเก้ากันยายน
ค่ะ อืม ค่ะ เก้า
นะประมาณสี่วันเนาะ
ประมาณ สี่ คืนได้
อ่านะคะสี่คืนได้หลังวันที่เก้าค่ะ น้องเมย์เนี่ยก็ออกจากโรงพยาบาลนะคะแต่อาการไม่ดีขึ้นน้องก็เลยบอกว่าขอหัวหน้าเนี่ย ใช้สิทธิ์ลาพักต่ออีกจะได้ไหม
ค่ะ
วันที่สิบถึงวันที่สิบสองกันยายนเนี่ยหนูไม่ไหวแล้วหนูขอลาต่อนะ
อืม
วันที่สิบสองช่วงเย็นนะคะเธอขอลางานกับหัวหน้างานต่อ แต่ว่าหัวหน้างานเนี่ยบอกว่าถ้าครั้งนี้จะลาต้องมีใบรับรองแพทย์นะ ก็ให้อยู่แล้วไหมอะก็ก็ไปโรงพยาบาลเนาะอืมอันนี้ก็ต้อง
อืม อืม ใช่
ก็ต้องฟังความทั้งสองด้านนะคะในฝั่งที่เป็นข้อมูลจากพนักงานเพื่อนที่เป็น
ค่ะ
โรงงานด้วยกัน
ค่ะ
ก็ให้ข้อมูลแบบนี้ส่วนหัวหน้างานเราคงต้องฟังคำชี้แจงจากเขานะคะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าหัวหน้าเนี่ย
ค่ะ
ไม่ให้ลางานคือเหมือนกับพูดบีบอ้อมๆแล้วทำให้น้องเมย์ผู้เสียชีวิตเนี่ยก็กลัวว่าถ้าไม่ไปทำงานเนี่ยลาหลายวันแบบนี้
อืม ค่ะ
เดี๋ยวจะถูกไล่ออกหรือเปล่า
อืม
ก็ฝืนสังขารนะคะไปทำงานในวันที่ สิบสาม
ค่ะ
นะคะตัดสินใจว่าทำงานในวันที่สิบสามเพื่อนบอกว่า น้องเมย์ยืนทำงานได้แค่
ประมาณยี่สิบนาที
ยี่สิบนาทีเท่านั้น
หน้าซีดเลยพี่เกมอันนี้เพื่อนเล่านะ
หน้าซีดใช่
อืม
แล้วคือต้องหามส่งโรงพยาบาลเพราะยืนทำงานต่อไม่ไหวเลย
อา
ยี่สิบนาทีนะคะก็พอไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะทางทางโรงพยาบาลนะคะก็บอกว่าเนี่ยน้องต้องมีการผ่าตัดด่วน
โอ้โฮ ค่ะ
นะคะเพราะว่าตรวจพบว่าลำไส้ของน้องอักเสบจนมีหนองอยู่ข้างใน
อ๋อ
มีหนองอยู่ข้างใน
ค่ะ
แล้วสุดท้ายผ่าตัดละแต่ทนพิษบาดแผลไม่ไหว
ค่ะ
น้องเสียชีวิต ในวันที่สิบห้ากันยายนค่ะ
อืม
เข้าวันที่สิบสามดูอาการดูไปดูมาเอ๊ะมีหนองอยู่ข้างในภายในท้องที่ลำไส้หมอขอผ่าตัดแต่มันช้าไปแล้ว
ค่ะ อืม ทนพิษบาดแผลไม่ไหว
วันที่สิบห้า
ค่ะ
น้องเสียชีวิต
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องเมย์ด้วยนะคะ
อืม ลองฟังข้อมูลจากคุณสามีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สามีของเธอเนี่ยนะคะบอกว่า ได้ทราบข่าวว่าภรรยาเนี่ยไม่สบาย
ค่ะ
ปวดท้องนะคะไปโรงพยาบาลตอนแรกโรงพยาบาลบอกว่าน้องเป็นนิ่ว
อืม
และอาการของเธอก็คือก็ใกล้เคียงอ่ะก็คือปวดท้อง
ปวดท้อง
แล้วก็อาจจะมีอาเจียนออกมานะคะแต่อาการดีขึ้นนะก็เลยออกจากโรงพยาบาลแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
แต่พอกลับมาบ้านไม่ไหวจะขอลางานต่อหัวหน้าไม่ให้ลาก็คิดว่าก็น่าจะไหวแหละ
อืม
ก็เลยกลับไปทำงาน
ค่ะ
เอาจากนิ่วกลายเป็นมีหนอง
อืมลำไส้อักเสบ
อักเสบในลำไส้
ค่ะ
จนถึงขั้นเสียชีวิต
อืม
เออ แบบนี้นะคะทางสามีบอกเลยนะคะว่าเดี๋ยวจะไปตรวจสอบดูก่อนนะคะว่ามีข้อมูลแชทของหัวหน้างานหรือเปล่าที่ระบุว่าไม่ให้ลางานอะไรยังไงแล้วก็คงจะต้องนะคะถ้าหากว่าสามารถดำเนินคดีได้ก็จะต้องมีการว่ากันต่อไป
ค่ะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะสำหรับข่าวนี้
นะคะ
บทสรุปจะเป็นยังไงนะคะ
อืม ค่ะ
อืม ส่วนข่าวต่อไปเป็นเรื่องระทึกค่ะ
อ้าว
เป็นเรื่องระทึกขวัญนะคะ ถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณผู้ชมลองคิดตามนะคะ ถ้าหากว่าเป็นเราเราจะทำยังไง คือว่ามี อ่า คนนะคะกำลังเดินทางจากม-ม.เกษตรแถวๆนั้นนะคะ ก็จะมีอุโมงค์ตรงแถวม.
อ่าใช่ใช่ลอดใต้อุโมงค์เกษตร
เกษตรนะแล้วทีเนี้ยเขาก็ติดรถติดอยู่ตรงนี้นะคะ นั่งแท็กซี่อยู่นะ อยู่ในแท็กซี่ แล้วรถติดเนี่ยประมาณ ยี่สิบ นาทีไม่ขยับเลย พอไม่ขยับเสร็จสักพักนึงเห็นความผิดปกติก็คือว่ามีมอเตอร์ไซค์อะขับสวนเลนมา เออแล้วก็ต้องถามสิว่าทำไมถึงขับสวนเลนมากันในขนาดนี้เขาก็บอกว่าเนี่ยข้างหน้าจะมีแก๊สระเบิด
เออ เออเออเออ
เออ น่ากลัวมาก ถ้าพูดอย่างนี้ขึ้นมาคืออุ๊ยรถติดแบบนี้เราจะหนีไม่ได้แน่ๆ
อืม แล้วระดับรัศมีถ้าสมมุติว่าระเบิดจะมาถึงเราหรือเปล่า
ใช่ นั่นน่ะสิ เอางี้พี่เกมเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันก่อนค่ะ อืม ระทึกมาก
ช่วยดันรถออกข้างนอกไปด้วยนะ ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ พี่ขาถอยเลยค่ะ ถอยเลยค่ะถอยเลยค่ะ พี่ พี่คะรบกวนถอยนะคะ ถอยเลยค่ะ พี่ถอยเลยค่ะ เดี๋ยวหนูดูให้เดี๋ยวหนูดูให้ ถอยเลยค่ะถอยเลยค่ะ
เป็นคลิปจาก TikTok นะคะผู้ใช้ TikTok ชื่อว่าคุณเบลนะคะ
อืม
นี่ค่ะเป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เขาลงมาจากรถแท็กซี่นะคะ แล้วก็จะวิ่งออกไป แล้วทีนี้ก็จะมีเหมือนพี่อาสาค่ะ ประมาณว่าเออช่วยบอกกระจายข่าวกันหน่อยว่าข้างหน้ามันมีเหตุนะ
เป็นพลเมืองดีอืม
เขาก็เลยเนี่ยแหละค่ะ นอกจากจะเป็นผู้ประสบภัยแล้วนะคะ
ช่วยๆกัน
ก็ยังขอเป็นอาสาชั่วคราวด้วยนะคะไปช่วยบอกรถคันหลังๆค่ะ
อือ ๆ ๆ
ว่าอย่าเพิ่งเข้ามาตรงบริเวณจุดนี้นะคะตอนนั้นน่ะเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ แล้วทีเนี้ยคุณเบลเขาก็สังเกตเห็นว่ามันรถมันผิดปกติติดมากๆเลยไม่ขยับไปไหนเลย และอย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่ามีมอเตอร์ไซค์ขับสวนมา เขาก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น มอเตอร์ไซค์บอกมาแบบนี้ โอ้โห เขาก็ตกใจ ตัวเองอ่ะคุณเบลแล้วก็รุ่นพี่อ่ะก็รีบจ่ายกระตังแท็กซี่แล้วก็รีบลงจากรถเลยนะคะ แล้วก็ยังมีน้ำใจนะคะไปช่วยบอกรถคันหลังค่ะว่าเนี่ยมันมีเหตุนะตรงอุโมงค์นะอยากเข้ามาแต่ว่าตอนตอนแรกเขาเข้าใจค่ะว่ามันเป็นเหตุว่าน่าจะมีไฟไหม้รถแก๊สนะคะกลัวว่าจะมีการแก๊สระเบิดเกิดขึ้น
ค่ะ อาๆ ใช
เพราะว่าข่าวของเราเนี่ยเคยมีเหตุการณ์เมื่อนานมาแล้วไง
่ ที่ถนนเพชรบุรี
ใช่แล้วแล้วภาพมันยังเป็นแบบภาพ
ภาพติดตาของคนไทย
ติดตาของหลายๆคนนะคะ
เพราะมันแบบเสียชีวิตเยอะมากเนาะ
แล้วก็ไม่อยากให้เกิดเหตุแบบนั้นอีกนะคะทีนี้เขาก็เลยโอ้โหต้องรีบวิ่งหนีตายแบบนี้ค่ะแล้วก็จากผู้ประสบภัยก็กลายเป็นพลเมืองดีด้วยนะคะเบื้องต้นทางทีมดับเพลิงให้ข้อมูลค่ะว่าเป็นเหตุจากรถจักรยานยนต์ไฟไหม้นะคะไม่ใช่รถแก๊สตามที่ทุกคนเข้าใจในตอนแรก
อือ ๆ ๆ อา อาแต่ก็เออ ก็
อืม
ถึงแม้จะไม่ใช่รถแก๊ส แต่ว่าก็ไฟไหม้อะ
ค่ะ
เนาะ
มันก็น่ากลัวเหมือนกันว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหลังจากไฟไหม้รถมอเตอร์ไซค์แล้วมันจะมีเหตุอะไรขึ้นมาตามมาอีกหรือเปล่านะคะเพราะรถติดผิดปกติมากๆเลยคือเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายแต่อาการไม่สาหัสนะโดยอาสาสมัครก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปเรียบร้อยแล้วแต่มันจะมีอีกหนึ่งเคสอีกหนึ่งกรณีชาวเน็ตเขาก็จับสังเกตว่าตอนที่คุณเบลกับรุ่นพี่เนี่ยเขาลงมาจากรถแท็กซี่ค่ารถเนี่ยประมาณสามร้อยสิบเก้าบาทแต่ว่าคุณเบลอะกับรุ่นพี่ขอเจรจาสองร้อยได้ไหมเพราะว่ายังไปไม่ถึงจุดหมายประมาณนั้นนะคะแต่สุดท้ายแล้วเขาก็มีการชี้แจงแล้วนะว่าจ่ายเต็มจำนวน
อืม อื ม ๆ ๆ ค่ะ อืม ค่ะ อื
สามร้อยสิบเก้าบาทนะจ๊ะชาวเน็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องแบบดราม่ากันไป
ม ค่ะ พอมี drama เอ่อ ว่าแบบ
อะไรอย่างเงี้ย
ลงแท็กซี่ก่อนที่จะถึงจุดหมาย
อืม
แล้วราคาจริง
ค่ะ
ๆ เนี่ยน่าจะสักประมาณ สามร้อยคือ
สามร้อยสิบเก้า
ประมาณจากในส่วนของเหมือนกับ เอ่อ ผู้ให้บริการ
อืม
ที่ให้บริการ
อาจจะเป็นให้บริการแบบเป็นไรเดอร์หรือจากทางแอปพลิเคชันต่างๆอะไรอย่างงี้
อา ๆ ๆจากแอปพลิเคชันนะคะจากประมาณว่า
นะคะ
สามร้อย แต่จะขอต่อรองราคา ไม่ได้ลดนะคะ
ใช่
คือเธอเนี่ยก็ ก็ตกใจอะ
อ่า
แล้วก็ แต่สุดท้ายก็จ่าย จ่ายเต็ม
จ่ายเต็มค่ะสามร้อยสิบเก้าบาทเขาก็ชี้แจงมาแบบนี้นะคะ
ตามราคานั้น อืม
นี่ก็เป็นเหตุระทึกเหมือนกันวันก่อนคือถ่าย TikTok ดูเหตุการณ์นี้แล้วอุ้ยเมื่อไหร่เนี่ยยังไงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยในที่สุดวันนี้ก็ได้มาเล่าข่าวนี้เหมือนกันระทึกนะ
อืม ค่ะเพราะปกติเนี่ยถนนหน้า
อืม
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นี่ก็คือต้องยอมรับว่ารถก็ติดอยู่แล้วนะ
ค่ะ ปกติก็ติดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ถ้ายิ่งลงตรงอุโมงค์แล้วมีอุบัติเหตุหรือว่ามีอะไรแบบนี้นะคะ
อ่า อุโมงค์
มันก็จะรถติดแบบนี้หนักเข้าไปอีก แต่ก็ไม่คิดว่าเอ๊ะด้านหน้าสมมตินะว่ามีจริงๆว่าเป็นรถแก๊สจริงๆเนี่ยเราก็กังวลใจเหมือนกันเนาะจะถอยทันยังไงก่อนเนี่ย
อืม กังวลเหมือนกัน เออพอมีคนบอกตะโกนมาแบบนี้เหตุแบบนี้เราก็ต้องหนีก่อนละค่ะ
อืม นะ
อ่ะ คราวนี้คุณผู้ชมมาที่เรื่องสวยๆ งามๆกันบ้างดีกว่า ผู้หญิงอย่างเราค่ะพี่เกมค่ะ
<laughs> ยังไง ค่ะ
อย่าหยุดสวยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
อื
ยังไงคะ
ม <laughs> บอกเลยค่ะว่าเดี๋ยวนี้นะคะ ไม่ใช่แค่ผู้หญิงแล้วนะคะ ผู้ชายเนี่ยเขาก็เข้าคลินิกเสริมความงามได้เหมือนกันนะคะ
อืม
คือแบบนี้ก็เข้าทางเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปที่ Flash Clinic นะคะ ซึ่งเป็นคลินิกที่ให้บริการด้านความงามแบบครบวงจรด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคลินิกความงามน้องใหม่ แต่ว่าเปิดมาแล้วครบรอบ หนึ่ง ปีแล้วนะ โดยได้รับความไว้วางใจจากผู้บริโภค เซเลบริตี้ แล้วก็คนดังในวงการบันเทิง มาใช้บริการกันอย่างมากมายทีเดียวค่ะ และ Flash Clinic เนี่ยนะคะ ฉลองค่ะ ครบรอบ หนึ่ง ปีแห่งความสำเร็จ ซึ่งครบรอบไปเมื่อวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมานี้เอง โดยแพทย์หญิงนันทิชาชัยกุล หรือคุณหมอเฟย์ผู้ก่อตั้ง Flash Clinic ก็เปิดเผยว่าตลอด หนึ่ง ปีที่ผ่านมา Flash Clinic ได้รับความไว้วางใจจากผู้บริโภค ทั้งชาวไทยและต่างประเทศมากมาย ซึ่งส่วนใหญ่นะคะเป็นการบอกต่อปากต่อปากจ้า การันตีได้ถึงความพึงพอใจของผู้บริโภค ที่พอใจตั้งแต่ด้านการบริการ เทคโนโลยีด้านความงามที่ทันสมัยได้มาตรฐานระดับโลก แล้วก็ราคาเข้าถึงง่ายมากๆ และในโอกาสพิเศษฉลองครบรอบ หนึ่ง ปี Flash Clinic ยังแจกกระหน่ำเลยนะ เพื่อขอบคุณผู้บริโภคที่เข้ามาใช้บริการค่ะ ทั้ง gift set สำหรับผู้ที่สมัคร Flash Membership โปรโมชั่นพิเศษ แล้วก็ยังได้ลุ้นรางวัลสุดพิเศษ ตลอดเดือนกันยายนนี้อีกด้วย รวมของรางวัลมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทค่ะพี่เกม
ไม่ธรรมดานะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะ
อื ม
Flash Clinic นะคะ เป็นคลินิกความงามที่ให้บริการแบบครบวงจร ทั้งการปรับรูปหน้างานผิวนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมีทีมแพทย์ที่มีประสบการณ์ ความรู้ความเชี่ยวชาญ ด้านการปรับรูปหน้าและดูแลผิวพรรณแน่นอนว่าเทคโนโลยีไม่น้อยหน้าค่ะ ทันสมัยแน่นอนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ล้ำหน้าด้วยนะคะ ได้รับการรับรองมาตรฐานจาก ยู เอส เอฟ ดี เอ อย่างเครื่อง Volnewmer ซึ่งเป็นเครื่องยกกระชับผิวหน้า เทคโนโลยี Monopolar อาร์ เอฟ Hydro Cooling นะคะ ตัวแรกของโลกเลยจ้ะนะคะ
โอ้
ยังมีเลเซอร์ เครื่องเลเซอร์ Picouro
ค่ะ
เทคโนโลยีเครื่องกำจัดขน สาม พลังงานในหนึ่งเดียวนะคะ รวมถึงผลิตภัณฑ์ยาที่ใช้ในการรักษาที่ได้มาตรฐานมีความหลากหลาย เพื่อเป็นตัวเลือกให้กับผู้บริโภคด้วยนะคะอ่ะเราไปฟังเสียงของคุณหมอเฟย์กันหน่อยค่ะ
หนึ่งปีที่ผ่านมาผลตอบรับดีมาก ๆ เลยค่ะ เรามีตั้งแต่เครื่องยกกระชับ โปรแกรมฟิลเลอร์ โปรแกรมต่างๆ แล้วก็มีเครื่องเทคโนโลยีล่าสุดที่เป็น ยู เอส เอฟ ดี เอ ทั้งหมด เราจะไม่ได้แนะนำในสิ่งที่มันแพงที่สุด เราแนะนำในสิ่งที่มันเหมาะสมที่สุด เหมาะในแต่ละคน เหมาะใน budget แต่ละอย่าง มันจะทำให้คนไข้หลายคนสามารถทำได้หลาย ๆ อย่าง โดยที่ไม่ต้องลงทุนตุ้มเดียวในเรื่องปรับรูปหน้าอย่างเดียว แต่มี budget เพียงพอไปทำเป็นภาพรวมด้วย แล้วก็ครบจบอยู่ที่เดียว ทีมแพทย์ Flash เนี่ยมีการประชุมกันทุกเดือน คุยกันตลอดเวลาในการอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆ หรืออัปเดตเคสกัน มีการคุยเรื่องคุณภาพหลังบ้าน มีการ training พนักงานด้วยตัวหมอเอง เนี่ยคือข้อดีของความเป็น Flash ค่ะ คลินิกนะคะ อยู่ตรง เอ็ม อาร์ ที รัชดาภิเษกประตูสอง เดินออกมาปุ๊บ เดินเข้าคลินิกได้เลย หรือว่าถ้าสมมติว่าใครไม่สะดวกอยากจะขับรถมาก็สามารถจอดในโครงการได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่าย ใครที่ไม่มั่นใจไม่เคยทำหน้ามาก่อน สามารถเข้ามาปรึกษาทีมแพทย์ของเราได้นะคะ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ เข้ามาทำความรู้จักเราก่อน แล้วก็ถ้าสมมุติว่ารู้สึกว่ามันตอบโจทย์เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะค่อยมาเป็นครอบครัว Flash ด้วยกัน ถ้าสมมุติว่าได้เดินเข้ามาที่นี่ได้ทั้งเอ่อ service ที่ดี ความจริงใจใน budget ที่เราสามารถวางแผนได้ รวมถึงทุกๆอย่างครบจบที่เดียว แล้วก็เดินทางสะดวกค่ะ
คุณหมอเฟย์น่ารักมาก ๆเลยนะคะใครที่เคยไปใช้บริการก็คงจะประทับใจนะคะ
ใช่
ทั้งคุณหมอแล้วก็พนักงานที่ Flash Clinic แห่งนี้เห็นไหมคะ ก็เลยมีเหล่าเซเลบริตี้ศิลปิน บุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิงค่ะ ให้ความไว้วางใจมาใช้บริการกันมากมายเลยล่ะค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่เกมเห็นแล้วก็อยากจะไปใช้บริการบ้างนะคะ อยากจะไปปรึกษาเกี่ยวกับความงามการปรับรูปหน้าแล้วก็ดูแลผิวพรรณคุณผู้ชมไปกันได้เลยนะคะที่
<laughs> ค่ะ
Flash Clinic ค่ะ เดินทางสะดวกด้วยนะ
อืม
ไป เอ็ม อาร์ ที ก็ได้ ลงรัชดาภิเษกทางออกสองถึงหน้าคลินิกเลยนะคะ หรือใครที่ขับรถมาเองค่ะ ก็สามารถจอดรถได้ที่โครงการ The Wiz รัชดา Flash Clinic นะคะ สะดวกสบายมากๆเขาเปิดตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ แล้วก็เปิดบริการทุกวัน หยุดแค่วันจันทร์ หยุดวันจันทร์วันเดียว
อืม
วันเสาร์อาทิตย์นะคะ
ค่ะ
ชิลๆก็ไปแบบหาคุณหมอ ปรึกษาคุณหมอเฟย์ได้
ไปปรึกษาก่อนนะคะ
เนาะ เอาล่ะ ตอนนี้เราพักกันเดี๋ยวเดียวช่วงหน้ายังมีข่าวรออยู่อีกเพียบจ้ะ